สวัสดีครับ ผมจีฮะเจอแล้วช่อง Just Toy ครับ ช่องที่ชื่นชอบการเก็บสะสมฟิกเกอร์โมเดล One Piece Scale WCF ครับ คลิปนี้ฮะก็จะมารีวิวโมเดลอีกแล้วครับผมจะเป็นกล่องไหนยังไงไปดูเลยครับ
สวัสดีครับ คลิปนี้มารีวิวเจ้านี่ครับนี่ราชาคอบบ้านะครับโอ้โห ราชวงศ์นะครับผมนี่ครับ ตัวนี้ก็ได้มาเป็นมือ2นะครับ volume 15นะ ราชาคอบบ้านะครับตัวนี้ ก็จะมีอยู่3ชิ้นนะครับโมเดลเสาฐานนะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันดีกว่าครับนี่ครับราชาคอบบ้า ดูเหมือนไม่มีอะไรนะแต่ว่ากลายเป็นว่าเนื้อเรื่องหลักโอ้โหเกี่ยวกับอาราบัสตาเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลยนะครับเกี่ยวข้องกับ100ปีที่ว่างเปล่านะครับนี่ก็จะเป็นลักษณะของ ราชาคอบบ้านะครับชุดใส่เนี่ยก็จะเป็นเหมือนสไตล์อาราบัสตานะครับก็คือเหมือน อะไรนะทะเลทรายเนาะนี่นะครับรายละเอียดนะผมไม่ดูนี่ครับมีรายละเอียดนะ นี่มีผ้าคลุมนะครับ หน้าตาก็ทำออกมาพอใช้ได้นะครับ ลักษณะผมหยิกนี่นะครับ โอเคอยู่ นะครับราชาคอบบ้า สำหรับตัวนี้สำหรับ ถ้าให้แนะนำก็คือใครที่เก็บราชวงศ์ของอาราบัสตาเนี่ยก็คือสามารถเก็บได้นะเพราะว่าเขา volume 15เนี่ยมันเป็นเซตของเขาเลยนะครับเราสามารถที่จะเก็บ กลุ่มของราชวงศ์อาราบัสตานะมีวีวีมีขุนนางมีองครักษ์ต่างๆก็คือเก็บได้หมดเลยนะครับสำหรับเซตนี้เราจะไปวางคู่กับคอคโคไดนะเป็นสู้กัน นี่ก็ถือว่าโอเคมากๆนะ ต่อไปมาดูตาปั๊มนะครับตาปั๊มก็จะเป็นอย่างนี้นะครับเป็น นี่ครับปี 2000 BP 2021 นะ แล้วก็มาดูที่เสากันบ้างเสาเนี่ยก็จะเป็น 15 นะ 15D นี่มันเป็นชุด 15 นะครับ TV Series นะแล้วก็นี่ครับฐานก็จะเป็นแบบนี้จะลิงก์กัน 15D 15D เห็นไหม นี่นะครับราชาคอบบ้า โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันครับว่าจะสวยแค่ไหนครับไปครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวของเรานะฮะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Toy ด้วยฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ